ไม่ต้องการให้คนที่ไม่รู้จักเข้าส่องดูโปรไฟล์ Facebook ของเราปิดได้นะคะ เข้าไปที่แอปของ Facebook ไปที่สามขีดมุมขวาด้านบน ไปที่โปรไฟล์ของเรา ไปที่จุดไข่ปลาแนวนอน หลังจากนั้นนะคะ สถานะโปรไฟล์ Facebook เราต้องการที่จะล็อกนะคะ อย่าลืมค่ะ ต้องปิดโหมดมืออาชีพก่อนนะคะ ถ้าเราปิดโหมดมืออาชีพไว้นะคะ เมนูที่ล็อกโปรไฟล์ Facebook ถึงจะโผล่ขึ้นมาให้ดูค่ะ เข้าไปปิดโหมดมืออาชีพก่อนค่ะ กดปิดนะคะ หลังจากที่เราปิดโหมดมืออาชีพเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเข้าไปใหม่อีกหนึ่งครั้งค่ะ เมนูล็อกโปรไฟล์ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราไม่ต้องการให้คนที่ไม่รู้จักเข้ามาส่องโปรไฟล์ก็กดล็อกโปรไฟล์ไว้ได้เลยค่ะ ไปที่เมนูล็อกโปรไฟล์ กดล็อกค่ะ ล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเท่านี้นะคะสำหรับโปรไฟล์ของเราจะเห็นเฉพาะคนที่รู้จักเท่านั้น ส่วนคนที่ไม่รู้จักไม่ได้เป็นเพื่อนกัน จะเข้ามาส่องโปรไฟล์ของเราไม่ได้นะคะ คนที่จะเห็นโปรไฟล์ของเราได้คือคนที่เป็นเพื่อนกับเราใน Facebook เท่านั้นค่ะ